อย่างน้อยการที่มึงจะรู้มึงต้องลอง กล้าเปิดประตูเพื่อไปเจอหลุมเจอเหวเขาเรียกว่าถ้ามึงกล้าพลิกก้อนหินมึงต้องไม่กลัวที่จะเจองูเจอตะขาบเพื่อที่เราจะได้พบ ว่าเราสามารถกลายเป็นอะไรได้บ้าง ไม่ยอมเปิดประตูเพราะกลัวขี้ฝุ่นเข้าอากาศบริสุทธิ์ก็จะไม่เข้ามา ไม่กล้าเดินทางเพราะกลัวอุปสรรคมึงมิอาจเห็นวิวสวยงาม ไม่กล้ามีความสัมพันธ์กลัวอกหักมึงก็จะไม่ได้มีความสุขแบบโรแมนติกที่มันไม่สามารถหาได้จากการซื้อกินทุกอย่างมีราคาที่คุณต้องแลก